หลาน กุ๊ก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  มา ไอตัวเล็กนี่ก็มาอีกทำไมมาเรียกทำไม หืม เรียกทำไม อืม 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 ไป ไปละ กะเพราจะกินผัดกะเพราเลยจ้าแก้ว หืม ไป นี่อีกสองดอก หืม จะกินเหรอกินผัดกะเพราเหรอจ๊ะ ไป อืม ขันใหญ่เลย ไปไหนล่ะ นี่ โอ้ย ไปไหนหมดแล้วมัน หนังเหนียวแน่เลย คือมันแก่ ปะ ปะแก้วปะ เป็นเฟี้ยงหมดแล้วเขาเรียกเป็นเฟี้ยงอย่างเงี้ยหงิกหงิกงองออย่างเงี้ย นู่นไปนู่นแล้ว มันแตกใช่ไหมภาพ น้ำค้างลงแฉะ มาอีกแล้วอยากได้อยากออกหน้ากล้อง อยากออกหน้ากล้อง อืม อืม อยากออกหน้ากล้อง ต้นนี้สวย กลายเป็นสีน้ำตาลละ เริ่มเป็นสีน้ำตาล จากม่วงเป็นเขียว เป็นเขียวเสร็จเป็นสีน้ำตาล เนี่ยม่วง จากเป็นสีม่วง แล้วก็จะมาเป็นเขียว เฮียทำอะไรไม่รู้ อ่ะ ปี้ ได้เท่านี้ ได้เท่านี้ เลย อยากปรุงเรื่อง ไป กะ มันซื้อเป๋นถุงใหญ่มา แมคโครอะ เดี๋ยวไว้ได้ไปแมคโคร เดี๋ยวซื้อมาหื้อ สีหยัง สีแดงกะ เขียวมันหวาน